อายก็มีครอบครัว เป็นครอบครัวเดียวกันกับนกก็จริงแต่ บอกเป็นความเป็นจริงแล้วถ้าเฮี้ยนเพิ่นก็มีอีกถ้าเฮี้ยนหนึ่ง นะครับ มันเป็นบ้านสองหลังที่ลูกไปไปมาๆนะครับที่ลูกแบบไปไปมาๆที่ลูกแบบ แต่ก็ต้องถามความสมัครใจของลูกเหมือนเดิมว่า ว่าเอออีหลาอีหลาอยากอยู่ใส่หลายกว่าสินะ แต่ว่าที่แน่ๆ ที่แน่ๆเนาะคือเขากติดยาเขาก็อยู่กับย่ามาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว
ย่าเป็นคนเลี้ยงมาเนาะ
แม่เป็นคนเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว หลักๆคือผมก็ต้องให้ลูกเลือกย่าอยู่แล้วนะครับ ผมก็คอยอยู่เคียงข้างลูกแบบ support ไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะเติบโตแบบว่า ประสบความสำเร็จทุกอย่างที่เขาอยากได้หมดแล้วครับ แต่ว่าหาลังคำถามนกก็หดหูใจไหมครับ ที่เห็นนกอ่านที่ที่เห็นนกบ้าอ่านบางทีนกบ้าอ่านนั่นเสียงนกก็รู้สึกแบบ เฮ้ย
พูดไปสองไพเบี้ยแบบนี้
อืม สวัสดีค่ะจริงๆค่ะไม่น่าพูดถึงหลานก็คือหลาน ใช่ บางทีนกอุ้มหลานอยู่นี่ มีความเหม็นนกลบออกซื่อๆเด้ นกลบออกซื่อๆนกไม่อยากให้มันเปลี่ยนพลังลบ นกไม่อยากให้มันเป็นปัญหาว่ามีคนคิดแบบนี้บ่สิไหมแต่นกไม่ได้บล็อกหรอกเพราะว่าเพิ่นก็ติดตามเขาอยู่ นะครับ อุ้มหลานอยู่กับมาเม่นว่า อ่า ที่ลูก ที่ลูกไม่ดูแลอีหยังสิก็มีนกก็งงมาเอา ลูกก็ใหญ่แล้วแม่หลานหัวตาโตซ้ำเนี่ยหลานหัวตาแปดเดือนเนี่ย เขาก็คือเขาก็คือพลังใจหนึ่งของนกเหมือนกันนะน้องชามินน่ะ เลือดเนื้อเสื้อไขนกดีนี่ชามินนี่นะครับนกกระฮักว่าต่างจากอาอายนะครับผม นกก็รักไม่ต่างจากอาอายเพราะว่า ลูกกับลูกหลานกับหลานไหม หาคือกันครับ อยากเห็นบ้านน้องอาอายจะได้เห็นแน่นอนครับ จะได้เห็นแน่นอนแต่ว่ามันเป็นเงินลูกนะครับเป็นเงินลูกอาย คือถ้าพี่น้องสิแสดงความยินดี อืมแสดงความยินดีก็คือความเก่งของเขานั่นแหละ เงินที่เขาหาเอง โลกมีหน้าที่ติดปีกให้ลูกนะครับ ถ้าเขาโบยบินขึ้นตรงเปล่าที่แรกๆไหม ถ้าเขาโบยบินนะครับ มือหนึ่งเขามาในจุดที่สามารถเลี้ยงดูดูแลปู่กับย่าได้ดูแลคุณพ่อได้มันก็คือที่สุดแล้วครับเด็กหน่อยอายุสิบสองปี พี่น้องต้องเข้าใจเด้อ ครอบครัวของลูกที่ลูกต้องดูแลก็มีครอบครัวของพ่อที่พ่อต้องดูแลก็มีไม่คนละส่วนกันนะครับ อย่าเอามารวมกันว่า พอมีลูกบ่มีลูกมีพอมีโอ้ยต่อไปในอนาคตเขาสิมีก็นกคุณ
แมน
ในอนาคตอาอายจะรวยกว่านกพงศกรอีกนะครับนกพงศกรนี่ออกไปขายปลาแดก ออกไปขายปลาลาบอง ออกไปขายปลาลาบอง บัดนี้พี่น้องก็ว่าไปยังคือเบ้าลูกมาขายน้ำนะครับ พี่น้องเอ้ยนะครับ
<laughs> มันร้อนมาก
คือจะว่ายังไงล่ะ นางบ่ได้มา นางบ่ได้มาหวนซ่าว่าพอขายบ่ขายอันนี้บ่ได้ว่าลูกเด้นางบ่ได้มาหวนซ่าบ่ได้มานั่งเล่นตามภาษาเด็กน้อยไป
เออนายยังเล็กใช่นางไม่ได้แบบขนาดนั้น
ใช่ คือตัวนกเองตัวนกเองก็ออกไปขาย ออกไปขายเองนะทีบ่ค่ะเพราะว่าด้วยความที่แบบเออ ไม่อยากปล่อยให้เวลามันเสียถิ่มมันสินะครับเป็นยังคือบ่เอารูปลูกมาขึ้นน้ำ ถ้ามีลูกอายนี่สิขายดีมากเลยเด้แม่นครับมันสิขายดีแต่นกเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ safe จากของแล้วก็ซีเรียสกับเรื่องพวกนี้แห้ง คือบ่ใหญ่คนมามองว่า เอาลูกมาหากิน
เออใช้ลูก
เอาลูกมาหากินเอารูปลูกมันติดใส่หันใส่นี่นกเลยคิดว่าเอออะไรที่ตัวเองทำได้ก่อนนกกระเสียก่อน
เออแล้วมันเป็นช่องนั้นอีกเหรอ
นกบ่ใหญ่คนมามองแบบนั้นเพราะว่านกบอกตรงๆเลยว่านกบ่ได้มี นกบ่ได้มีอ่า บ่ได้หวังผลประโยชน์จากอาอาย อยากให้เข้าใจตามนั้นแล้วก็แล้วก็อยากให้เห็นนกพงศกรอยากให้ย้อนกลับไปเมื่อมาตั้งแต่แรกๆคือนกไม่อยาก ไม่อยากแบบให้คนมองว่าหวังผลประโยชน์น้ำลูกมิตรใส่งานลูกอันนั้นอันนี้ไม่นะครับ นกก็สงสารเขาว่าอยากให้เขาต้องมาแบบ ไม่มีอะไรคือจะของสินะครับ นั่นแหละ อันไหนที่เฮ็ดเองแน่นกก็เฮ็ด อีหลีนกนกคิดแบบนี้อีหลีเด้คิดว่าเออ ถ้าเกิดว่าเอาเอารูปน้องอายมามาใส่ในกับแก้วกับปุกใช่มันอาจจะขายดีมากขึ้น แต่ว่า คนที่คนอีกกลุ่มนึงอ่ะ ที่ถามว่าเฮ็ดได้บ่เฮ็ดได้ครับเพราะว่าอาอายคือคนที่นกออกมา นกทำอะไรทำได้หมดเลยเกี่ยวกับน้อง
อีกกลุ่มหนึ่ง
แต่ว่านกไม่ทำนะครับนกไม่ทำนกไม่อยากให้แบบ มีคนมาตั้งคำถามอันนั้นอันนี้ เมื่อยนะครับ
กลุ่มพ่อแม่รังแกสัตว์เหรอ
อืม
นี่อย่างกับให้ประเคนมาให้ลูกรู้สึกว่าต้องหาต้องดิ้นรนเองแน่
แมน
เออเขาก็จะแบบ มีอะไรก็ขอพ่อขอแม่ไงมันก็ไม่ได้สิ อันนี้ก็ดีแล้วเวลาอยากได้อะไรก็ทำเองสร้างเอง่
ใช สิมาตั้งแต่ support ตั้งแต่ลูกจะว่าเขาเห็นยังบ่เป็นเลยบ่ได้ครับ
ใช่
บางครั้ง เอฟ ซี บางคน ก็เมนไม่คิด มันมันมัน มันบ่ได้กระทบอีหยังหลายใน ในโซเชียลเด้แต่ว่ามันกระทบความรู้สึกไหมบางเทื่อนกว่าเอามันยังมีคนคิดแบบนี้
อืม
มันยังมีผู้ใหญ่ มันยังมีคุณป้าคุณยายคุณแม่บางคนที่คิดแบบนี้อยู่หรอ
คิดอคติในใจเนาะ
แมนแมนคือบางเทื่ออยากให้มองนกเป็น อยากให้อยากให้ มองนกเป็น เป็นผู้สร้างเขาก็ได้ครับแบบเป็นผู้ใหญ่ในเขามาถึงจุดนี้ก็ได้มันจังค่อยสิบ่ได้เดือดร้อนใจว่าเอ้า ไปยังนกคือบ่นั่นไปยังนกคือบ่นี่นะครับ ไปลาล้านหาหอด ว่าให้หอดชามินไหม ลาล้านหาหอดอันหอดมิลิน จนว่าหลานนกก็อยากมาเนาะ น่าสงสารมิลินมากๆเลย เขาอ่านหนังสือออกเหรอเด้อ เขาไปเห็นคลิปเห็นอย่างที่เขาถ่ายกับเอื้อยเขาเล่นเขาอย่างเหรอมีคอมเมนต์ไปว่าให้
เออ แต่หน้าเวทีก็ไม่รู้ว่าหลังเวทีเขาเล่นกันตลอดเวลาก็เป็นเป็นเออเป็นเพื่อนเล่นกัน
คือ ความรู้สึกของเด็กน้อยอ่ะจนจนจนเขาไม่อยากมาขึ้นเวทีอ่ะ ถ้าที่ร้านข่อยก็จะว่าพีดอย่างข่อยก็อยากให้ร้านข่อยเป็นด้วยกันให้เขาสืบสืบทอดด้วยกันนะครับ
แล้วอายนางก็แบบช่วย น้องเต็มที่นะ
นั่นแหละ พ่อจ๋าอย่าลืมเตรียมทำเสื้อตอนปิดฤดูกาลด้วยนะคะครับผม นี่ตอนนี้ ลีโอครับพระเอกโอ๊ต เอกวิรศักดิ์แม่ยิ้มน้องยูเลีย ออกไปขายปลาร้าบองให้ แต่งผมแล้วแต่งหน้าแล้วก็จะออกไปขายอีก การได้เฮ็ดเอาเอง เพราะว่า น้องนุ่งเขายัง support เจ้าของปานนี้เลยนะ เจ้าของอาจจะยุ่ซื้อได้จังไหนแม่บ้าล่ะพี่น้อง เอาไปขายไปพบปะพี่น้องอยู่หน้าเวที พ่อได้ปากได้คุยกัน สนุกนะครับถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยมากๆแต่ว่ากับมวล จริงค่ะพ่อแม่ไม่ได้อยู่กับลูกตลอด
ใช่
ลูกอ่านว่าท่านขอโทษหลายๆนะครับ ถ้ากัดอ่านกันเอาเด้อ มันเด้งคือในโทรศัพท์พ่อแม่อยู่ดอก
เหมือนกลัวแต่ว่าเราจะทิ้งเขาอะเนาะ
ใช่มันมันเป็นไปไม่ได้ครับ
แต่สุดท้ายแล้ว
คือนกนกนกกับน้องอายนี่สิได้เบิ่งแย่งกันไปเรื่อยๆอีโดนเลยถ้าเกิดว่าลูกบ่หนีจากเด้
ใช่ อืม
สิได้เบิ่งกันไปอีโดนเติบเลยแต่ว่าพี่น้องย้ายพี่น้องย้ายเข้าใจว่า พี่น้องย้ายเข้าใจว่านกต้องเอาลูกมากกมาอยู่ในห้องด้วย นะครับ <laughs> มากกมาอยู่ในห้องต้องอยู่บ้านน้ำกันต้องไปแซมมาแซมน้ำกันอยู่ตลอดเวลาพี่น้องต้องเข้าใจว่า part ของนกคือ เป็นพ่ออีกคนนะครับ เป็นพ่ออีกคนที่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 ว่าเป็นพ่ออีหลีของเขาแหม
อืม
เป็นพ่ออีกคนที่ที่ใจดีแล้วก็ที่รักลูกเหมือนลูกแท้ๆเหมือนกันแต่ว่านกเป็นพ่ออีกคนเนี่ยพี่น้อง
แต่เราก็ต้องให้เกียรติพ่อจริงๆเขาด้วยไง
ใช่เราก็ต้องให้เกียรติพ่อจริงๆของลูกด้วยเหมือนกันนะครับ
เออ ใช่
บางเทื่อ บางเทื่อมันก็อดคิดว่าได้เด้พี่น้องนอนหลับแต่ไม่ได้คิดหวังผลประโยชน์ว่าวันข้างหน้าจะต้องนั่นต้องนี่ต้องได้อย่างน้ำเขาบอบอ ว่าแต่เขาได้เขามีเขาก็ดีใจน้ำเขาแล้ว
อืม
นะครับว่าแต่ลูกได้ลูกมีครอบครัวเพิ่นมีความสุขเห็นแม่ด่วนยิ้มเห็นเรายิ้มเห็นเราบ่ลำบากคือเก่า แค่นี้นกก็ดีใจแล้วนะครับ นั่นแหละ มิฉะนั้นพี่น้องตั้งคำถาม ตั้งคำถามให้มันกลางๆน้อยก็ได้ครับ บ่ผิดได้ที่พี่น้องถามหาลูกน้องอายไปไหนยืหันอยู่นี่ไม่ผิดนกดีใจด้วยซ้ำ แต่ว่าคำถาม อ่าคอมเมนต์ที่นกลบออกอะ หลายเมนเลยอาอาจจะอยู่ในไลน์นี่ก็ได้นะครับ นกนกนกอ่า นกบ่ได้ว่า เขียดขมเอียงขาดขนาดนั้นหรอกครับแต่ว่า มันกระทบความรู้สึก มันกระทบความรู้สึกมันเหมือนแบบ พยายามทำ